ไหนๆก็ช่วงนี้นะคะเราก็ไปทำบุญเสริมดวงเสริมความรักเสริมโชคลาภให้กับเราหน่อยดีกว่าไปพาคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยววัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะไปกราบขอพรขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณโนความสูงห้าเมตรและพญาปุริศาสตร์ค่ะมันมีโอกาสนะพาไปกราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกนะคะซึ่งท่านอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีที่วัดน่วมกานนท์นั่นเองนะคะตอนนี้ก็ทางวัดน่วมกานนท์มีงานบุญมาประชาสัมพันธ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยขอเชิญร่วมทำบุญประจำปีนะคะซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคมนี้นะคะถ้าใครที่มีโอกาสก็ไปฟังรายละเอียดของงานนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง ห้า เมตร และพระยาปุริศาสตร์ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าขาย และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทาน โดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลมีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมดวงชะตาป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆไม่ให้มาทำอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัวนอกจากนี้ยังสามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณโนในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการค้าการขายแม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็ยังสามารถขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโนได้ค่ะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนและพญาปุริศาสตร์กันแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มีคนเนี่ยมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายกันอย่างเยอะ เพราะว่าป่วยบ้างไข้บ้าง ก็ตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้ว ก็จะหายป่วยหายไข้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้เชื่อเวรให้เชื่อกรรม ให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละ สอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อโต พระพุทธชัยมงคล พระนอนองค์ใหญ่ หลวงพ่อหาย หลวงพ่อต่วน อดีตเจ้าอาวาสท้าวเวสสุวรรณพร้อมร่วมบุญใหญ่หล่อพระเชียงแสน สิงห์หนึ่งหน้าตัก สิบเก้า นิ้ว ที่วัดน่วมกานนท์ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้บุญมากล้น กุศลมหาศาล มหรสพในงานสนุกสนานเต็มความบันเทิง สุขใจได้กุศล สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่วัดน่วมกานนท์ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร